สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤศจิก ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนเมษายนหกแปดนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ อันดับแรกเลย เรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานของคุณจากที่เคยมีใครให้คำสัญญาอะไรกับคุณไว้ หรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาที่คุณต้องที่เขาบอกว่าเขาจะให้คุณรับผิดชอบ งานนี้ได้เงินอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ได้ เดือนนี้คุณจะได้รับผิดชอบงานนั้นๆค่ะ งานที่คุณอยากได้งานที่คุณอยากทำงานที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ว่าคุณอยากจะทำงานนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานของคุณถือว่าทำงานให้อย่างมีความสุขนะคะ การเงินของชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้ ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินทองสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งล่อใจให้คุณค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่ง เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนเที่ยวค่อนข้างเยอะ มีวันหยุดก็ค่อนข้างเยอะ มีอะไรมีรายจ่าย มีสิ่งของล่อใจคุณมากมาย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินทองด้วยค่ะ ความรักของชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้ อืม ความรักของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆค่ะ ยังไม่ดีเท่าที่ควร ใครที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วก็คุยกันให้ดีๆ คุยกันอย่างใช้ความเข้าใจใช้ความเห็นใจอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่เดือนนี้ก็อย่าเพิ่งหาคู่เลยนะคะ เพราะไม่งั้นรายจ่ายคุณก็จะเยอะ อยู่คนเดียวใช้เงินคนเดียวดีกว่าค่ะ สุขภาพของชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้ ต้องบอกว่าสุขภาพจากที่คุณอาจจะเคยเป็นหวัดคัดจมูกเป็นโน่นเป็นนี่มาตลอดตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ สุขภาพของคุณก็จะไม่เป็นปัญหาอะไรให้คุณได้หนักใจ อาจจะมีก็แค่เล็กๆน้อยๆ อาจจะมีปวดหัวตัวละนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้น่ากังวลมากมายค่ะ โชคลาภของชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้ต้องบอกว่า อ่า เป็นอะไรที่อยู่นิ่งๆก็ได้โชคลาภมาเอง ไม่ต้องไปขวนขวายหานะคะ ทำตัวให้ดี ทำตัวให้น่ารัก ทำตัวให้น่าเชื่อถือ เป็นที่เคารพนบนอบจากผู้คนแล้วคุณก็จะมีโชคลาภมาเองค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้ก็คือคำพูดค่ะ คำพูดของคุณพูดให้สวยหรูนะคะ อย่าใช้คำพูดที่ดุดันหรือกระโชกโฮกฮากเกินไป อย่าใช้คำพูดที่กราดเกรี้ยวหรือว่าใช้แต่อารมณ์ค่ะ ไม่เป็นผลดีสำหรับชาวราศีพฤศจิกในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรใจเย็นๆ อย่าหัวร้อนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ อยากให้คุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกษัตริย์ของไทยที่เป็นที่เคารพสำหรับทุกๆคน และมีคนไปเคารพอยู่มากมาย คนเคารพเยอะๆ คนศรัทธาเยอะๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทย หรือว่าหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หรือพระเกจิองค์ไหนก็ได้ค่ะ ขอให้คุณไปด้วยศรัทธาและจะเป็นผลดีกับคุณค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thefoii Memory ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเป็น Facebook ไอ จี TikTok ก็ไปที่ Horomemory ค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะคุยด้วยเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ at Horomemory มี แอดไซน์ นำหน้า H O R O M E M O R Y ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ